ตามดวงชะตาของคนที่เกิดวันพฤหัสจะเป็นคนมีรูปลักษณ์เป็นคุณสมบัติ มีรูปงามเป็นเสน่ห์แต่ต้องอาภัพที่อยู่ที่อาศัย ชีวิตเมื่อวัยเยาว์ต้องไปอยู่ถิ่นฐานอื่น โตขึ้นจะมั่งมีด้วยทรัพย์สินเงินทอง เป็นคนพูดจาจริงจัง รักสัจจะ ชอบศึกษาหาความรู้ใส่ตัว จะมีความโดดเด่นในด้านเป็นผู้นำคน เป็นคนเก็บเงินเก่ง นิสัยเจ้าชู้ มีคู่ครองหลายคน ตามตำรากล่าวว่าคนเกิดวันพฤหัสบดีส่วนใหญ่จะเป็นคนจิตใจดี ใจบุญสุนทาน ซื่อตรง เชื่อถือได้ เป็นคนมีสติปัญญาดี แต่นิสัยค่อนข้างขี้บ่น มีเพื่อนสนิทมิตรสหายมาก เนื่องจากเป็นคนใจกว้าง รักพวกพ้อง มีบริวารลูกน้องมาก จนบางครั้งต้องมาเดือดร้อนเพราะเพื่อนเป็นเหตุ อาชีพ ที่เหมาะสมกับคนวันพฤหัสก็คือ แพทย์ นักธุรกิจ กิจการครอบครัว นักการเมือง นักพูด ไม่เหมาะกับงานที่ใช้กำลังกายทุกชนิด โชคชะตาของคนที่เกิดวันพฤหัสบดี โดยรวมแล้วถือว่าเป็นคนค่อนข้างดีกว่าคนเกิดวันอื่นๆ ชีวิตค่อนข้างมีความสุขสมหวังส่วนใหญ่ ด้านชีวิตคู่อาจจะมีทะเลาะกันค่อนข้างบ่อย หรืออาจมีการเลิกลา แต่ก็จะได้ดีมีสุขและพบกับรักใหม่ ตามตำรากล่าวไว้ว่าดวงชะตาอาจมีคู่ครองหลายคน คู่คนแรกอาจอยู่ด้วยกันไม่ยืด จะสมหวังกับความรักใหม่ได้ ต้องเลิกลากับคนรักเก่าเสียก่อน ตามตำรากล่าวว่าคู่ครองของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนั้น ตามดวงชะตาจะถือว่าค่อนข้างวุ่นวายอยู่ไม่น้อยเลย เนื่องจากเป็นคนค่อนข้างมีเสน่ห์แก่เพศตรงข้าม รูปร่างหน้าตาดี และตัวเองก็เป็นคนเจ้าชู้ ทำให้ชีวิตรักมักไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ ถ้าลดความเจ้าชู้ของตัวเองได้ชีวิตรักจะดีมากกว่านี้เลยทีเดียว คู่ครองที่เหมาะกับคนวันพฤหัสจะต้องเป็นคนใจเย็น และก็เป็นคนมีเหตุผล คนที่เกิดวันพฤหัสนั้นถ้าคู่กับคนที่เกิดวันอาทิตย์จะบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จะมีเรื่องให้ทะเลาะกันบ่อยครั้ง เนื่องจากเป็นคนขี้หึงและเจ้าชู้พอๆกัน แม้มีฐานะดีก็ยากที่จะอยู่ด้วยกันได้อย่างมั่นคง คนที่เกิดวันพฤหัสถ้าคบคนที่เกิดวันจันทร์จะบอกว่าปานกลาง ต้องขยันช่วยกันทำมาหากิน ชีวิตคู่จึงจะมีฐานะดีขึ้นได้ คนที่เกิดวันพฤหัสบดี ถ้าคู่กับคนที่เกิดวันอังคารจะถือว่าดี การงานการเงินอยู่ในระดับค่อนข้างมั่นคง มีลูกน้องบริวารคอยช่วยเหลือในกิจการต่างๆ ชีวิตคู่จะสุขสบายเป็นส่วนใหญ่ คนวันพฤหัสบดีถ้าคบกับคนที่เกิดวันพุธกลางวัน จะบอกว่าไม่ดีเลย ชีวิตจะค่อนข้างมีอุปสรรคเกิดการพลัดพราก แม้จะรักกันดีก็ตาม ตามตำราบอกวิธีแก้ไขก็คือต้องร่วมกันถวายสังฆทาน อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรหรือเป็นเจ้าภาพงานบวชงานแต่งเป็นต้น ส่วนถ้าคนเกิดวันพฤหัสบดีคบกับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน จะถือว่าดวงนั้นก็ยังมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาอยู่เสมอ จะถือว่าเป็นดวงที่ไม่สมพงษ์เช่นกัน ส่วนถ้าคนเกิดวันพฤหัสนั้น คบกันเองก็จะบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะดวงชะตาทั้งคู่จะคล้ายๆกัน เจ้าชู้เหมือนกัน ชีวิตคู่ส่วนใหญ่มักจะเลิกลาเพราะความเจ้าชู้ของตัวเองทั้งสิ้น คนที่เกิดวันพฤหัสถ้าคบกับคนที่เกิดวันศุกร์จะถือว่าดี ชีวิตคู่จะได้โชคลาภจากหน้าที่การงานเป็นหลักใหญ่ มีบริวารลูกน้องคอยช่วยส่งเสริมหน้าที่การงานให้เจริญรุ่งเรือง ถ้าคนที่เกิดวันพฤหัสคบกับคนที่เกิดวันเสาร์จะถือว่าสมบูรณ์ดี เป็นคู่ที่มีบุญวาสนา อยู่ด้วยกันมีแต่ความสุขความเจริญ การงานการเงินความรักดีพร้อมทุกประการ โชคชะตาของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีในวัยต้นอาจจะค่อนข้างลำบากอยู่สักหน่อย เนื่องจากอาจมีปัญหาทางครอบครัวเช่น ฐานะยากจน พ่อแม่แยกทาง ลูกกำพร้า หรือจะด้วยเหตุผลอันใดก็ตาม ชีวิตช่วงวัยต้นของคนเกิดวันพฤหัสจะค่อนข้างลำบาก ต้องเร่ร่อนในที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง ต้องทำงานหาเลี้ยงชีพด้วยตัวเอง ชะตาชีวิตส่วนใหญ่วัยเด็กมักไม่ค่อยจะอยู่กับพ่อแม่เท่าใดนัก อาจต้องไปอยู่กับญาติพี่น้องที่มีฐานะดี หรือผู้มีอำนาจวาสนา พอที่จะทำให้คนวันพฤหัสพึ่งพาชีวิตได้ สิ่งที่เป็นบุญวาสนาของคนที่เกิดวันพฤหัสบดี ก็คือมีรูปลักษณ์ที่เป็นเสน่ห์แก่เพศตรงข้าม และวาจาที่อ่อนหวาน ทำให้มีคนรักเมตตาเอ็นดู แม้ว่าดวงชะตาจะตกต่ำก็จะมีคนอุปถัมภ์ไว้ ด้านความรักไม่ควรตกลงปรงใจกับใครง่ายๆ รอให้ชีวิตพ้นวัย 25 ปีขึ้นไปจึงจะพบคู่แท้ สิ่งที่ต้องระวังก็คือศัตรูด้านความรัก ครอบครัว การเสียชื่อเสียง การถูกใส่ร้าย หน้าที่การงานถ้าได้ทำอาชีพที่ถูกโฉลกกับตัวเองจะเจริญรุ่งเรืองได้เร็ว ช่วงอายุ 15-19 ปีนั้น ต้องจากที่อยู่อาศัยไปทำงานเลี้ยงชีพ แต่เป็นคนขยันหนักเบาเอาสู้ และเป็นคนเก็บเงินเก่ง ทำให้พอมีทรัพย์บ้างเล็กๆน้อยๆ ด้านความรักไม่ควรพึงใจให้ใครจะดีกว่า เพราะยังไม่ถึงเวลา ยังต้องต่อสู้ดิ้นรนทำงานหรือเรียนเพื่ออนาคตต่อไป ช่วงอายุ 20-22 ปี เป็นช่วงได้รับผลจากหน้าที่การงานและโชคลาภจากผู้ใหญ่ทำให้ชีวิตดีขึ้น แต่ต้องระวังเรื่องการเจ็บไข้หรือต้องป่วยหนักถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลเลยทีเดียว ช่วงอายุ 23-25 ปี เป็นช่วงที่มีเคราะห์หลังชีวิตเริ่มทำงาน ให้ระวังศัตรูทั้งชายและหญิงจะใส่ร้ายป้ายสีทำให้เสียชื่อเสียง แม้ตัวเองจะไม่ผิดก็เหมือนต้องผิด ไม่ควรเกี่ยวข้องหรือคบคนที่มีครอบครัว เพราะจะทำให้เราเสียชื่อเสียงจนทำงานไม่ได้ ระวังจะเสียทรัพย์เพราะเพื่อนสนิท ไม่ควรให้เงินหรือให้ใครยืมของเด็ดขาด เพราะยากจะได้คืน ด้านความรักอาจจะมีมือที่3ทำให้ชีวิตคู่สั่นคลอนหรือจบลงได้ ช่วงใกล้เบญจเพสจะต้องระวังควรทำบุญทำทาน ไถ่ชีวิตโคกระบือ ปล่อยนกปล่อยปลา ถวายสังฆทาน จะช่วยทำให้เคราะห์กรรมเบาลง คนที่เกิดวันพฤหัสบดีในวัยสร้างตัวถือว่าคนเกิดวันนี้มีความโชคดีมาก เพราะผู้ใหญ่สนับสนุนให้ความเมตตา อุปการะคุณอยู่ตลอด ทำงานหน้าที่ของตัวเองและจะเจริญรุ่งเรืองได้เร็ว สถานะการเงินจัดอยู่ในระดับดีทีเดียว ศัตรูที่ต้องระวังคือ 1. พวกจ้องใส่ร้ายป้ายสี 2. พวกเสียผลประโยชน์ด้านงาน 3. พวกศัตรูด้านความรัก 3 อย่างนี้จะต้องระวังให้ดี ดวงชะตาของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีมักศัตรูเป็นเพื่อน ฉะนั้นอย่าไว้ใจใครง่ายๆโดยเฉพาะเพื่อนอาจมีสิทธิ์โดนหักหลังทรยศได้ แม้ชีวิตจะโชคดีด้านหน้าที่การงาน แต่การเงินและความรักแล้วค่อนข้างวุ่นวายเลยทีเดียว เพราะนิสัยส่วนตัวของคนวันพฤหัสบดีนั้น จะค่อนข้างเจ้าชู้ ปากหวาน ทำให้มีปัญหากับคู่ครองคนรัก และผู้อื่นบ่อยครั้ง ศัตรูส่วนใหญ่มาจากนิสัยที่เป็นข้อเสียทั้งนั้น ช่วงอายุ 25-27 ปี เป็นช่วงชะตาเริ่มจะสดใส หน้าที่การงานเริ่มเห็นผล อาจได้เลื่อนตำแหน่งใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม คู่ครองคนรักถ้าคิดจะแต่งงานให้ดูใจกันอีกหน่อยนะ จะได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆ ระวังจะเป็นทุกข์ในภายหลัง ด้านการเงินให้ระวังเพื่อนจะทำให้เสียทรัพย์ ช่วงอายุ 28-30 ปี เป็นช่วงหน้าที่การงานก้าวหน้า การเงินราบรื่นคล่องตัว ความรักมีสิทธิ์ได้พบคู่ครองที่ถูกใจและได้แต่งงานกัน คนที่แต่งงานแล้วอาจได้รับข่าวดีมีบุตรสมใจ แต่ต้องระวังศัตรูจากการทำงานทำให้เสียชื่อเสียงและเสียทรัพย์ ช่วงที่ชีวิตก้าวหน้ารุ่งโรจน์มักจะมีเคราะห์ภัยแฝงอยู่ด้วยอย่าประมาท ช่วงอายุ 31-35 ปี เป็นช่วงชะตาชีวิตกำลังรุ่งเรืองเต็มที่ทั้งการงานแล้วก็การเงิน มีลูกน้องบริวารคอยช่วยเหลือทำให้งานดีขึ้นมาก จะตั้งตัวสร้างฐานะได้ก็ช่วงนี้ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คืออย่าไว้ใจใครให้มาก โดยเฉพาะเพื่อนและลูกน้องในที่ทำงาน อาจจะทำให้เสียเงิน เสียงาน และเสียชื่อเสียงได้ บางอย่างควรลงมือทำเอง ด้านความรักให้ระวังการเข้าใจผิดจนถึงขั้นเลิกลา ระวังการถูกแย่งแฟนหรือเพราะตัวเองเจ้าชู้มากรักจึงทำให้ชีวิตคู่พังได้ ช่วงอายุ 36-39 ปี เป็นช่วงชะตาชีวิตหน้าที่การงานการเงินอย่างรุ่งโรจน์อยู่ก็จริง แต่มันจะมีปัญหาใหม่ที่ต้องพึงระวังสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี จะต้องเจ็บช้ำหรือแค้นใจหรือเสียน้ำตาอย่างถึงที่สุดก็คือ มิตรสนิทจะกลายเป็นศัตรู ตามตำรากล่าวไว้ว่าคนที่เกิดวันพฤหัสนั้นดวงชะตาไม่สมพงษ์กับเพื่อน และมักต้องเดือดร้อน เสียเงิน เสียชื่อเสียง หรือคนรัก ถูกหักหลังทรยศก็เพราะเพื่อนเช่นกัน ฉะนั้นจะต้องระวังให้ดีนะ ช่วงอายุ 40-44 ปี เป็นช่วงที่ดวงชะตาด้านความรักจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จะมีปัญหาในครอบครัว อาจทะเลาะมีปากเสียงกันรุนแรง อาจถึงขั้นเลิกลาหรือหย่าร้างได้ ระวังจะมีมือที่3ทำให้ครอบครัวแตกร้าว ส่วนหน้าที่การงานก็ยังดีอยู่ไม่มีปัญหาใดๆ ช่วงอายุ 45-50 ปี เป็นช่วงที่หน้าที่การงานการเงินดีมากๆ อาจได้เลื่อนตำแหน่งใหม่ หรือได้โชคลาภทรัพย์สินเงินทองก้อนใหญ่จากญาติพี่น้อง เช่นขายที่ดิน สวน ไร่ การรับมรดกจากพ่อแม่เป็นต้น ช่วงอายุ 51 ถึง 53 ปี ระวังเรื่องการเจ็บป่วยสุขภาพ โรคประจำตัว หน้าที่การงานส่วนใหญ่ ลูกน้อง บริวาร จะคอยช่วยเหลือ ให้ดูแลเรื่องสุขภาพร่างกายจะดีกว่า ช่วงเกณฑ์อายุ 54 ถึง 56 ปี ระวังการเกิดอุบัติเหตุจากที่ทำงาน อาจจะเสียทรัพย์สินเงินทองได้ ระวังการเป็นคดีความ อาจเสียชื่อเสียง ลูกน้องบริวารจะนำความเดือดร้อนมาให้ อาจมีโชคลาภเข้ามาเรื่อยๆบ้าง จากการเสี่ยงโชค ช่วงอายุ 57-58 ปี เป็นช่วงต้องดูแลสุขภาพร่างกายบ้าง แม้มีฐานะมั่นคงแล้ว การเจ็บป่วยไม่สบายก็สำคัญ คนเกิดวันพฤหัสบดีไม่ใช่คนร่างกายแข็งแรงสักเท่าไหร่ ถ้าหากโหมงานหนักก็จะป่วยทันที ส่วนหน้าที่การงาน การเงินก็ยังคงดีเสมอ อาจจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคบ้าง จะถูกหวยหรือถูกรางวัลใหญ่เป็นต้น ช่วงอายุ 59-61 ปี จะได้โชคลาภจากสัตว์สี่เท้า ชะตาชีวิตช่วงนี้จะมีเงินไหลเข้ามาไม่ขาดสาย ผู้ใหญ่จะสนับสนุนหน้าที่การงานทำให้ชีวิตรุ่งโรจน์อีกไกล ควรระวังศัตรูพวกอิจฉาริษยาจะใส่ร้ายทำให้เสียทรัพย์ และให้ระวังในเรื่องของโรคประจำตัว ควรพักผ่อนจากการทำงานบ้าง และออกไปเที่ยวผ่อนคลายบ้างจะได้ช่วยได้เยอะ ชีวิตในบั้นปลายของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีจะถือว่าสุขสบาย หน้าที่การงานและการเงินก็อยู่ในระดับมีฐานะมั่นคงพอสมควร แม้จะมีปัญหาให้ต้องเครียดและต้องแก้ไขบ้าง แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เพราะมีจิตใจแข็งแกร่ง สู้ชีวิต จึงผ่านมรสุมร้ายๆมาได้ สิ่งที่เป็นอุปสรรคใหญ่ให้ต้องระวังตัวของคนเกิดวันพฤหัสบดีคือ การเจ็บป่วยไข้ ความเครียดทางจิตใจ โรคประจำตัวทุกชนิด ควรดูแลสุขภาพร่างกายให้มากกว่าทำงาน ช่วงอายุ 62-64 ปี เป็นช่วงที่มีเคราะห์ใหญ่ ให้ไปทำบุญที่วัด ปล่อยนก ปล่อยปลา ไถ่ชีวิตโคกระบือ จะบรรเทาเคราะห์ภัยทั้งปวงจากผู้ไม่ประสงค์ดีได้ บั้นปลายชีวิตส่วนใหญ่จะอยู่วัดสั่งสมบุญจนหมดอายุไข ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการดูดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสบดี คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับ รออ่านทุกคอมเมนต์เลย และก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเอง อย่างไรก็ดีนะ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย